ผมมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นเบาะหนัง ผมเปลี่ยนเบาะหนังให้ฟรีนะครับ ผมมีของแถมให้มีขัดสีเคลือบแก้วให้ สอง ครั้ง ประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็มคุณผู้ชม รถบริการรถช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเต๋าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus คันนี้กันนะผม ใครสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ สองหมื่น บาทเลยคุณผู้ชม แล้วตัวผมเองผมคิดว่าใครที่หารถคันแรกอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงเอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นท่านชายเองก็แล้วแต่ครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์ เนื่องจากรถคันนี้จะเป็นอีโคคาร์ทางศูนย์ Mazda เคลมมาเลยนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองรถคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคุณผู้ชม อันนี้ทางศูนย์ Mazda เขาเคลมมาเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้รถคันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ของผมไว้ด้านล่างนะครับ โทรมาสอบถามได้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรออกรถได้ไหม มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง มีของแถมอะไรบ้างกิ้งกังกันเข้ามาคุณผู้ชม ผมมี ส่วนลดให้แน่นอน เดี๋ยววันนี้เรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้า Mazda สอง คันนี้กันนะครับ คันนี้ผมย้ำนะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าด้านนี้เลยนะครับผม ไฟจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคุณผู้ชม แล้วจะมีไฟ แอล อี ดี Daytime มาด้วยนะครับ Daytime Running นะครับ ด้านล่างให้มาเป็นไฟตัดหมอกนะครับคุณผู้ชม เห็นดวงเล็กๆอย่างนี้เล็กแต่แจ๋วนะคุณผู้ชมแจ๋วมากๆ มันสว่างมากๆเลยนะครับ ดีไซน์กระจังด้านหน้า จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคุณผู้ชม ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับผม ตรงนี้เป็นสี สี silver นะครับ จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชม ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นหลอดเล็กอย่างที่ผมแจ้งไปจิ๋วแต่แจ๋วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งดูถูกกับเจ้าไฟตัดหมอกดวงเล็กๆตรงนี้นะครับ ด้านใน detail โค detail ของโคมไฟด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเห็นได้ชัดตรงนี้จะมีเป็นลายคาร์บอน Kevlar อีกนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะสวยนะผมว่าสวยเลย สีสภาพสีคันนี้ผมเคลมเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆแน่นอน ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า นะคุณผู้ชม ยางปี สองพันสิบเก้า นะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า ใช้ได้อีกเป็นปีเลยคุณผู้ชม ล้อเป็นล้ออัลลอยสีเทานะครับ คันนี้เป็นสีเทา ไล่มาด้านข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของด้านข้างกัน คันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวกระจกเองเป็นสีขาวแบบเดียวกับตัวรถนะครับผม มือเปิดเป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม smart key นั่นเอง เราสามารถเราไม่ต้องกดไม่ต้องกดล็อกจากรีโมทของเราเลยก็ได้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้มันจะล็อกเองอัตโนมัติ อ่ามาคุณผู้ชมเรามาดูด้านในกัน อ่าขออภัย เดี๋ยวเรามาดูตัว เม็ดอาร์คโครงสร้างของเจ้ารถคันนี้กันนะครับ นี่นะคุณผู้ชม ผมให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมสวยเดสวยงามมาก เดี๋ยวรบกวนตากล้องแพนมาดูซอกในคันนี้นิดนึงนะครับซอกในคันนี้เดิมสนิทนะครับ ไม่เคยมีประวัติเคลมใด ๆ เลยคุณผู้ชม ผมย้ำนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติเคลมใด ๆ แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากที่จะมาทดลอง test drive ดูยินดีนะครับ โชว์รูมของเราอยู่ที่ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คด้านหลังกันบ้าง อ่า นี่ผมแกะให้ดูเลยคุณผู้ชม ให้ตากล้องแพนให้ดูนิดนึงนะครับ รถโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติชนพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อมาแต่อย่างใดนะครับผม รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานจากศูนย์เลยครับ ผมเคลมให้เลยว่ารถคันนี้สวยจริงโครงสร้างเดิมๆทุกอย่างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของคันหลังเจ้าคันนี้กัน คันนี้นะจะเป็นด้านหลังจะเป็นโลโก้ Mazda เป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกชื่อรุ่นของเขาเองจะเป็น Mazda สอง ส่วนตรงนี้จะเป็น Sky Active Technology นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันอ่าอย่าลืมไปคุณผู้ชม คันนี้จะไปจะมี plug-in sensor ให้ถึง สี่ จุดนะครับ เซนเซอร์บอกระยะทางให้ถึง สี่ จุด เพราะฉะนั้นผมผมแจ้งเลยว่าทำไมถึงเหมาะกับคนที่มองหารถคันแรกคุณผู้ชม detail ของรถคันนี้มันละเอียดมากนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เอ่ยและที่สำคัญนะครับคันนี้มีกล้องหลังด้วยนะคุณผู้ชม คุณผู้หญิงท่านใดที่ขับเดินหน้าเก่งๆแต่ถอยหลังไม่ค่อยเก่งคันนี้ผมเคลมได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน อ่าเปิดขึ้นมาที่เห็นได้ชัดอย่างแรกเลยครับคุณผู้ชม จะเป็นช่องเก็บสัมภาระมันอาจจะไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ชมมันผมผมผมบอกก่อนนะครับ ว่ามันไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่แต่ว่า จริงๆแล้วสำหรับคุณผู้หญิงเองก็อาจจะมีรองเท้ามี accessory ทั้งหลายก็ ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างคันนี้กันครับ น็อตนะครับน็อตน็อตประตูหลังนะครับน็อตเดิมทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมน็อตเดิมนะครับ ไล่มาด้านข้างตรงนี้โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับคุณผู้ชม ไล่มานี่ครับ เราก็มาจิ้มดูตัวซิลิโคนจิ้มยังเป็นรอยเล็บนะครับซิลิโคนเดิมๆจากโรงงาน ตรงนี้เม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ครบเรียงตัวสวยงามนะครับน็อตเดิมนี่แต้มสีจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม ไล่มาด้านข้างก็จะเช่นเดียวกับฝั่งนั้นนะครับ จะเป็นเม็ดอาร์คต่างๆ ทั้งหลายโครงสร้างเดิมองค์ประกอบองค์ประกอบเดิมรางน้ำเดิมๆนะครับ ที่อยากให้คุณผู้ชมดูรถมือสองกันก็อยากให้ละเอียดนิดนึงนะครับเนื่องจาก คือผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ของผมผมขายความจริงนะคุณผู้ชมรถคันนี้เดิมทุกอย่างไม่เคยมีประวัติการเคลมแม้แต่อย่างใดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลุมอะไหล่กันคุณผู้ชมว่ามันเดิมอย่างที่ผมพูดจริงไหม นี่นะครับ ล้ออะไหล่ยังล้อเดิมนะครับดอกยางยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับหลุมอะไหล่เดิมๆยาแนวเดิมๆจากโรงงานสวยงามนะครับ รถคันนี้สวยจริงคุณผู้ชมเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราดู detail และรายละเอียดของรอบรถของเจ้าคันนี้กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกัน ไป เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus กันแล้วนะครับ เข้ามาเลยตอนนี้คือทางเต็นท์ผมอะครับจะมี warranty นะครับจะมีใบรับประกันตรงนี้นะครับให้กับคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมรับประกันทุกท่านนะครับใบ certificate อันเนี้ยมันรับประกันอะไรบ้างนะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับรถสมมุติคุณผู้ชมซื้อรถคันนี้ สี่แสน บาทภายในหนึ่งปีนี้คุ้มครองคุณผู้ชมเลยนะครับ สี่แสน บาทไม่ว่าคุณผู้ชมจะขับรถไปเครื่องพังเกียร์พังนอกเหนือซะจากว่าคุณผู้ผู้ชมนะครับลูกค้านั่นเองขับรถไปโดยที่ไม่ดูแลอ่าไม่ดูแลรถอย่างเช่นปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งอันนี้ที่เขาไม่ได้รับประกันนะครับคุณผู้ชมผมแจ้งเอาไว้ก่อนนะครับจะรับประกันต่อเมื่อ คุณผู้ชมดูแลถูกต้องแล้วทุกอย่างโอเคแล้วแล้วมันเกิดการผิดพลาดหรือเกิดจากการเสียหายโดยที่เป็นตัวของตัวรถเองอันเนี้ยศูนย์ทางนี้เขารับประกันคุณผู้ชมเลยนะครับมีบริการรถช่วยเหลือหนึ่งปีเต็มนะครับผม มีบริการรถช่วยช่วยเหลือหนึ่งปีเต็มหมายความคุณผู้ชมขับรถไปต่างจังหวัดรถเสียรถพังขับเคลื่อนไม่ได้เราจะมีรถช่วยเหลือคุณผู้ชมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายท่านใดก็แล้วแต่ที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆอันนี้ผมว่าโอเคเลยอันนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคุณผู้ชมผมแถมให้ฟรีนะครับผมแถมให้ฟรีอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้าห้องโดยสารคันนี้กันว่ามันมีอะไรดีกันบ้างอย่างแรกเลยคุณผู้ชมคันนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วนะครับดีไซน์แบบใหม่จะเป็นสามก้านตรงนี้จะมีอ่าแอร์แบ็กให้นะครับคุณผู้ชมถึงสองลูกนะครับคู่หน้าด้านหน้าหน้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ control เจ้าเครื่องเล่นทั้งหลาย sound audio อะไรทั้งหลายนะครับส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็น cruise control นั่นเองคุณผู้ชมระบบ ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าก็ตรงนี้ผมแจ้งก่อนว่าสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางไกลๆไม่อยากละสายตาจาก จากถนนมาดูความเร็วว่าเราขับไปที่ความเร็วเท่าไหร่แล้วตรงนี้เราจะมีแจ้งนะครับตรงนี้มันจะมีอ่าเป็นเราจะมองจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องละสายตาลงมาเพื่อที่เสียวิสัยทัศน์ตรงนั้นไปนะครับผมตรงนี้ก็จะมี push start มาให้นะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless อ่ากุญแจหายไปแล้วครับคุณผู้ชมอ่ากุญแจหายไปแล้วครับคุณผู้ชมกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะไม่ได้เป็นกุญแจไขแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้ว ไล่มาตรงนี้จะเป็นจอ touch screen นะคุณผู้ชม touch screen เจ็ดนิ้วนะครับคุณตรงนี้ touch screen คุณผู้ชมสามารถ touch screen ตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะใช้จอยจอยอนาล็อกตรงด้านนี้ก็ได้ตรงนี้ควบคุมได้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ควบคุมจากเครื่องเครื่องเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ แอร์จะมีรูแอร์แบบสี่ช่องคุณผู้ชมรูแอร์จะมีสี่ช่องนะครับปุ่มไฟขอทางไฟฉุกเฉินนั่นเองไล่มาด้านล่างตรงนี้นิดนึงจะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคุณผู้ชมเป็นแอร์แบบมือหมุนนะครับตรงนี้จะเป็นมือหมุนยังไม่ได้เป็นตัวดิจิตอล ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นอ่าใส่ใส่แผ่นซีดีนั่นเอง ลงมาอีกนิดนึงคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นอ่าพอร์ต ยู เอส บี จะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ถึงสองพอร์ตนะคุณผู้ชมตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะครับมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ถึงสองพอร์ตนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีช่องใส่ memory ต่างๆได้อีกหนึ่งช่องตรงนี้ Power Outlet อีกหนึ่งช่อง ผมว่าคันนี้ ช่อง ยู เอส บี พอร์ต ยู เอส บี ทั้งหลายอะผมว่ามันเยอะตอบโจทย์มากนะคุณผู้ชมชาร์จโทรศัพท์เอ่ยเพราะว่าบางบางเคสอะของผมตัวผมเองผมใช้ Honda Jazz ปี สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชม Power Outlet ตรงนี้มีให้แค่หนึ่งช่องนะครับเพราะเอ่อ ยู เอส บี ไม่มีนะคุณผู้ชมคันนี้ของผมอะแต่ตรงนี้ดีนะมันมี ยู เอส บี ถึงสองช่อง Power Outlet อีกหนึ่งช่องเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ติดกล้องหน้ารถยนต์หรือกล้องหลังมองหน้ามองหลังเนี้ย ผมว่ามันมันสามารถที่จะใช้งานได้ดีนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเอ่อ ยู เอส บี เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ต่างๆทั้งหลายได้อีกหนึ่งช่องนะครับทีนี้เถิบลงมานิดนึงก็จะเป็นหัวเกียร์ด้ามเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเป็นแบบหนังนะคุณผู้ชมตัดมาด้วยเป็นสีเทา silver นะครับตรงนี้ผมว่าสวยนะดีไซน์ออกมาสวยงามเลยทีเดียว ปุ่มตรงนี้คุณผู้ชมที่สำคัญเลย เจ้า Mazda คันนี้มีปุ่มปรับสปอร์ตและ eco ด้วยนะคุณผู้ชม อยากคุณผู้ชมอยากปื๊ดป๊าดอยากเร่งแซงคุณผู้ชมปรับเป็นโหมดสปอร์ตสามารถเร่งแซงได้แบบ ทันทีทันใดเลย เถิบลงมานิดนึงจะเป็นจอยจอยสติ๊กที่ผมแจ้งจอยอนาล็อกที่ผมแจ้งว่าใช้ control จากตรงนี้ได้คุณผู้ชมไม่ต้องเอามือเอื้อมลงไปคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนช่องเอยอะไรเอยได้จากตรงนี้นะครับผม แต่ข้อเสียของเจ้าคันนี้มันมีอยู่แค่ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมผมไม่ชอบเบาะถ้ามันเป็นเบาะหนังผมว่ามันจะดูสวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่ายยิ่งกว่านี้อีกนะคุณผู้ชมนี่นะมันเป็นเบาะเป็นเบาะแบบกำมะหยี่คุณผู้ชมผมไม่ชอบเบาะกำมะหยี่ตรงที่ว่า มันกักมันมันดูแลรักษายากคุณผู้ชมน้ำหกอะไรหกเนี่ยมันต้องต้องดูแลรายละเอียดนิดนึง แต่เอางี้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจมาจาก YouTube ที่ผมรีวิวอยู่นี้ผมหุ้มหนังให้ฟรี ผมหุ้มเป็นหนังให้ฟรีคุณผู้ชม เปลี่ยนจากเบาะผ้าที่ดูแลยากๆ ผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เลย อันนี้ผมไม่ได้ขอเจ้านายนะ โดนด่าคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมดูแลตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าดีไซน์เขาดีไซน์สวยนะคุณผู้ชมตรงเนี้ย ตัวลายเส้นเขาสวยนะครับ ตรงนี้เป็นสีเงินตัดมากับสีดำด้าน แล้วก็หนังตรงเนี้ย ที่เห็นเห็นนะ ตรงนี้เป็น soft touch นะคุณผู้ชม มันจะนิ่มๆนะครับ ตรงเนี้ยมันจะนิ่มๆเลย แถบประตูด้านข้างที่ให้มาฝั่งนี้ ตรงนี้จะมีปุ่ม idle stop ปุ่มประหยัดน้ำมันอัจฉริยะนั่นเองคุณผู้ชมคุณผู้ชมขับรถไปเกิดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณผู้ชมเปิดไว้รถจะดับเครื่องเองนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมปล่อยเบรกรถมันจะไหลเองแล้วเครื่องจะติดเองอัตโนมัติครับ มันเป็นโหมดประหยัดน้ำมันอัจฉริยะของเจ้า Mazda สอง คันนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี traction control ตัว control ตรงนี้ก็จะเป็น joystick control พวกกระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ Central Lock แล้วก็ ส่วนใหญ่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก soft touch นะคุณผู้ชมตรงนี้ การใช้งานผมว่าสีการใช้งานเดิมๆทุกอย่างสวยนะคุณผู้ชมไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแตกแม้แต่นิดเดียวเลยคุณผู้ชม ตรงนี้ด้านบนก็จะไม่มีร่องรอยของการเจิมเลยเลยนะคุณผู้ชมหลังคาสะอาดมาก ไฟ นี่นะครับ ติดครบ ทุกทุกอย่างใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม ไฟห้องโดยสารตรงกลางก็จะมีนะครับ อ่านี่นะครับเปิดจากด้านหน้าด้านหลังก็จะติดด้วยนะคุณผู้ชม ส่วน detail และรายละเอียดของด้านหน้าของห้องโดยสารคันนี้ผมว่ามันหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของเบาะด้านหลังกันบ้างว่า ตัวผมเนี่ยน้ำหนัก แปดสิบเจ็ด กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเนี่ย ดูกันว่ามันจะนั่งสบายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ห้องโดยสารตอนที่ สอง ของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus กันแล้วนะคุณผู้ชม อันเนี้ยผมแจ้งก่อนนะครับว่าผมปรับถอยหลังมาสุดเลยนะคุณผู้ชมถอยหลังมาสุด legroom ผมยังเหลืออยู่นะครับ ไม่ติดนะคุณผู้ชม ส่วน headroom ไม่ต้องพูดถึงเหลือเยอะๆ แต่ ผมว่ามันนั่งใน segment เดียวกัน ผมว่ามันนั่งไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะสบายเท่าไหร่ นะส่วนตัวผมเอง อันไหนดีผมบอกว่าดีอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม ด้านหลังก็จะให้มาเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับ ส่วนรายละเอียดของเจ้าคันนี้ผมชอบตรงนี้นะ มันเป็นแบบลายแบบคาร์บอน Kevlar มันทำมาสวยนะคุณผู้ชมมันดูแบบวัยรุ่นทันสมัยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม ส่วนอย่างอื่น detail อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรคุณผู้ชมด้านข้างนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับด้านหน้าก็คือจะเป็น soft touch นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆใส่ของเล็กนิดหน่อย หมอนรองคอมันสามารถปรับระดับได้นะคุณผู้ชมเนี่ยมันมันมันก็โอเคนะ แต่ผมว่าถามว่าสบายไหมด้วยที่มันเป็น อีโคคาร์แหละคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองมันก็ เดินทางไกลๆมันก็ต้องอาจจะมีปวดเมื่อยบ้างคุณผู้ชมด้านหลังเพราะว่ามันมันเรานั่งหลังตรงอย่างเงี้ยเนาะเราปรับเบาะเอนไปด้านหลังไม่ได้แต่โชคดีที่ว่ามันมีหมอนรองคอมาไงคุณผู้ชม มันก็ทำให้เราแบบว่าอ่านั่งก็ feeling ก็จะหลังตรงๆนิดนึงก็อาจจะต้องจอดพักบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับ เทียบกับราคาค่าตัวของมันแล้วก็เทียบกับ rate การผ่อนของมันผมว่า ไม่ขี้เหร่คุณผู้ชม สวยเลยเดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของห้องเครื่องเจ้า Mazda สอง คันนี้กันคุณผู้ชมไป เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเครื่องของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus กันนะครับคันนี้ขุมกำลังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับผมให้แรงม้ามาที่ เก้าสิบสาม แรงม้านะคุณผู้ชม อัตราการสิ้นเปลืองผมย้ำนะครับอันนี้กับอัตราการสิ้นเปลืองศูนย์ Mazda เขาเคลมมานะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรแต่ผมว่านะขับใช้งานจริงๆแล้วตัวส่วนตัวผมเองนะจะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคุณผู้ชมแต่ผมว่ายังไงแม่งก็โคตรประหยัดอยู่ดีคุณผู้ชม ตกลิตรหนึ่งโลหนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้นอย่างถูกกว่าเราขึ้นสองแถวอีกคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail ของเจ้าห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กัน อย่างแรกเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตฝาหน้าเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยแกะเลยนะครับไล่ลงมาด้านข้างนิดนึงครับ นี่นะครับตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมๆรอยยาเดิมๆจากโรงงาน น็อตหัวโช้ครอยแต้มยังอยู่ครบทุกจุดนะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่นะครับ ไล่มาด้านล่างนิดนึงตรงนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างคุณผู้ชมจะเห็นสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝาเครื่องเอยอะไรเอยยังใหม่อยู่นะคุณผู้ชมยังไม่มีจุดไหนชำรุดเลย นะครับรถใหม่จริงๆคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวจริงตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะและที่สำคัญนะครับฝากระโปรงเดิมๆทุกอย่างนะครับยังมีโลโก้ Mazda ตรงนี้นะคุณผู้ชม ยังมีอยู่นะครับรถไม่เคยไม่มีสียังรอยยังคมลายยังสวยอยู่นะครับเม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชม ด้านล่างตรงนี้ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยตรงนี้จะมีมอกของบริษัทออโต้อแลนด์นะครับตรงนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานของ Mazda เดี๋ยวเรามาดูภายซอกในด้านนี้กันบ้างคุณผู้ชมน็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับขออนุญาตตากล้องแพนเข้าไปนิดนึงซอกในเดิมๆนะคุณผู้ชมรถสวยงามทุกจุดยังอยู่ครบนะครับตรงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Plus คันนี้กันนะขออนุญาตปิดนิดนึงคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ detail และรายละเอียดของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport Hi-PLUS คันนี้ ผมว่าโดยรวมๆแล้ว ตอบโจทย์สำหรับ ใครที่หารถคันแรกไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะครับ รถอีโคคาร์คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองถ้าเกิดใช้จริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ผมว่ามันก็โคตรจะประหยัดแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับภายในยุคเศรษฐกิจบ้านเมืองอย่างนี้นะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมได้รถดีๆรถที่ไม่แพงนะครับ ออกห้างคันนี้อยู่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคุณผู้ชม ตอนนี้ใครที่ดูรถคันนี้อยู่อ่ะประหยัดไปเกือบ สองแสน นะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสองปีคุณผู้ชมเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน โลสภาพไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยคุณผู้ชม ผมอยากให้คุณผู้ชมได้รถคันนี้ไปใช้นะครับเนื่องจากอะไรประหยัดน้ำมันเป็นรถที่ขับขี่ง่ายเป็นอีโคคาร์ทุกอย่างมันมันมันเหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะประหยัดไปเกือบ สองแสน บาทนะคุณผู้ชม คันนี้ ราคาตั้งอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ผมแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าผมมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ผมมีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครอยากได้เป็นเบาะหนังผมเปลี่ยนเบาะหนังให้ฟรีนะครับตรงนี้ผมแถมให้ฟรีคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์ด้านล่างลงมาอ่า add ไลน์ด้านล่างหรือว่าจะโทรเบอร์ผมนะครับผมเซลเต๋านะครับสนใจติดต่อปรึกษาข้อมูลฟรีนะคุณผู้ชมย้ำนะครับผมมีของแถมให้มีขัดสีเคลือบแก้วให้สองครั้งนะครับผม ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มคุณผู้ชม มีรถบริการรถช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจโทรมากิ้งกลางกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมเซลเต๋าขอลาไปก่อนดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงาน Bigcar ของเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปหน้าคุณผู้ชมท่านใด อยากดูรถอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวคุณผู้ชมดูเพราะตอนนี้ รถทางเต็นท์ของเราค่อนข้างที่จะเยอะผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เซลเต่าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ